สวัสดีครับ พ้อกับช่องบ่าวยงค์ครับ คือเก่าแหละมื้อนี้ มื้อนี้ก็ฤกษ์งามยามดีครับ มื้อนี้เฮาอยู่ อำเภอกุดบากนะครับ จังหวัดสกลนคร อยู่แถวตัวอำเภอเลยครับมื้อนี้ ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งรถแทรกเตอร์เพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น L4028 นะครับ สำหรับลูกค้าก็เลือกเป็นอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นดีนะครับ ช่วงนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนะครับ รถขุด หรือว่าผลิตภัณฑ์ใดของคูโบต้านะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ บ่ว่าสิอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ผมก็ไปส่งเบิด มื้อนี้ก็ขออนุญาตเข้าพื้นที่เพิ่นนะครับ สำหรับจังหวัดสกลนครเนาะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถครับ ก็เป็นเจิมรถนะครับ
เดี๋ยวจะแนะนำการ เดี๋ยวนะครับ มันจะ สมมติว่ามันจะมีคะแนนนะครับ ตอนนี้มันมี 100 คะแนนก่อนสมัครแรกครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ฝากคือเก่าล่ะครับ ฝากกดติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เอาสั้นๆ ละ บ่หยังมากมายดอก ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ